วิธีการถ่ายภาพและวิดีโอให้ออกมาปังสุดๆ วันนี้ข้าจะแสดงให้ท่านเห็นว่าการตั้งค่า เพื่อให้ภาพของท่านออกมาดูดีต้องทำอย่างไร อย่างแรก เลือกไปที่ไอคอนฟันเฟืองที่ด้านล่างซ้ายของจอ ปกติแล้ว เมื่อข้าจะวิวแบบทิวทัศน์ข้าจะซ่อน เอ็น พี ซี Monster และชื่อออกไป และเพื่อป้องกันไม่ให้การแจ้งเตือนเข้ามาบัง ข้าก็จะเลือกปิดเสียง และหลังจากที่ซ่อนพวกมันแล้ว ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะถ่ายแล้ว เห็นไหมล่ะ ภาพออกมาดูดีขึ้นเยอะเลย ต่อไปข้าจะแสดงวิธีหมุนตัวละคร แบบ สามร้อยหกสิบ องศา แบบลื่นไหลให้ดู ท่านแค่เลื่อนเมาส์ไปที่ด้านบนของเกม จากนั้นกดปุ่มเมาส์ขวาค้างไว้ เพื่อหมุนไปมาในบริเวณด้านบนแบบนี้ ทางที่ดี ท่านไม่ควรที่จะเคลื่อนที่ไปด้านล่าง เพราะมันจะทำให้พื้นที่ออกมาเบี้ยว ต่อไปคือการปรับเค้าโครง ท่านสามารถเลือกปุ่มที่สามจากด้านบน ท่านสามารถปรับตำแหน่งตัวละครได้ทุกที่แบบที่ท่านต้องการ โดยที่ท่านไม่ต้องขยับเอง นอกจากนี้เรายังสามารถปรับเค้าโครงโดยรวมของฉากได้ โดยยกขึ้นหรือลดลงตามมุมมองที่ต้องการนั่นเอง เมื่อท่านจะใช้ท่าทางระหว่างการถ่าย ท่านมักที่จะกดแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ผิดแล้ว ไปที่การตั้งค่า เลือกการตั้งค่าคีย์บอร์ด จากนั้นเลือกปุ่มลัดที่เหมาะสมกับคำสั่งที่ท่านต้องการ หลังจากนั้นกดปุ่มนั้นบนคีย์บอร์ด และอย่าลืมคลิกบันทึกเพื่อเซฟการตั้งค่าด้วยล่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับวอลเปเปอร์ กล่องข้อความ และฟิลเตอร์ไอคอนได้อีกด้วยนะ สุดท้ายคือการซูมเข้าและซูมออก โดยท่านสามารถเลื่อนเมาส์ไปที่สัญลักษณ์บวก เพื่อปรับเป็นการถ่ายแบบฉากทิวทัศน์ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ ท่านจอมยุทธทั้งหลาย และนี่คือวิธีที่ข้าใช้บันทึกวิดีโอ และถ่ายภาพสวยๆ